โอเคนะครับ ก็สวัสดีก็ด้วยนะครับผมก็อยู่ในช่อง RoR TH กับ เกม One Piece The Warrior ใช่ไหม ไม่รู้เลย <laughs> อาจจะใช่นะThe Warrior 4 นะครับ ก็ เที่ยงคืนของวันนี้ครับ แต่ว่าผมมาอัดตอนช่วงเย็นวันที่ 11 แล้ว ก็ ผมอาจจะลงวันที่ 13 นะอาจจะลงวันที่ 13 ผมอาจจะรีบตัด นะครับ ก็วันนี้ได้มี ตัวละคร ตัวใหม่เพิ่มเข้ามาใน One Piece Warrior 4 นะครับ ก็มาดูกันเลย เดี๋ยวมาดูในแกลเลอรี่กันนะครับ 3 ตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอย่างที่ข่าวลือมันหลุดออกมาเลยนะครับ ก็เป็น ก่อนที่จะเปิดตัวแล้ว ก็คืออุตะนะครับ ตัวแรกคืออุตะ ตัวที่สองก็เป็นโคบี้ ภาค The Movie Film Red แล้วก็ แชงคูดนะครับ ก็ได้มาจากเดียว The Movie เดียวกันนะที่หาย <laughs> มาดูกันเลยดีกว่า ล่าสมบัติผมเล่นในโหมดออฟไลน์นะ เอาเป็นว่าเราระดับกลางก็พอนะครับ เล่นอันไหนดี เราคงไม่ต้องเล่นเลเวลสูงมาก เพราะว่าเรายังไม่ได้อัพนะครับ ก็เพิ่งมาใหม่ ก็อย่างว่ามันเพิ่งมาใหม่นะ เดี๋ยวเราไปค่อยอัพที่หลังนะ เดี๋ยวผมไปค่อยอัพที่หลัง โอเค เดี๋ยวผม เริ่มเปิดประเดิมด้วย นางเอกของ The Movie Film Red นะครับ ก็เป็นตัวหลักเลย
私の
มา
聞かせてあげる。
อะไรเดี๋ยวท่าอะไรอะ <laughs> วันนี้สมุมาสนุกกัน ความฝันเป็นจริงทุกประการ โอ้ ฉันจัดการโจรสลัดเอง โอเค พอแค่นี้แหละ <laughs> นี่มันท่าบ้าอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูก่อนเลย ก่อนที่เราจะไปอัพกัน มาดูกันหน่อยสิ
よーし、
楽しんでいこう。
ミンク族の力見せちゃうよ。
ไปดูดิ
私も行くよ。もう止まれない。
การโจมตีธรรมดาก็เป็นเสียงเพลง อันนี้ผมใช้เมาส์แป้นพิมพ์ ก็อย่างที่ นี่เลยครับ ที่ตัวเธอใช้เลย ผลปีศาจของเขาก็ ผลอุตะอุตะ เอาชื่อตัวเองมาตั้งชื่อผลปีศาจเลยนะ เดี๋ยวมาดูท่าแรกกันหน่อยสิ คลิกซ้าย
今日は楽しんでいこう。
นี่น่าจะเป็นอะไรนะ ความฝันจะเป็นจริงใช่ไหม ทุกประการ อันที่สองคือ
どんな夢でも。
<laughs> ผมไม่รู้ชื่อท่าว่ะ ผมอ่านแล้วก็จริงแต่ผมก็ลืมไปแล้วเมื่อกี้นะ พอเท่านี้แหละนี่ดูดิเดี๋ยวดูหน่อย อะไรมีแค่นี้เองเหรอ อ๋อน่าจะเป็นการบัฟ
もう止まれない。
ต่อไปก็
私が海賊を。
จัดการพวกโจรสลัดพวกนี้เอง เป็นการบัฟพลัง
いやー、私たちの縄張りが！誰かどうにかして。
เดี๋ยว กดตัวอะไรนะพุ่งอ่ะกด F เลย
余裕よ。
อ๋อ
楽勝。
เฮ้ย
余裕よ。
มันดูมุ้งมิ้งจังเลย การ เรื่อง การพุ่งไปข้างหน้า ก็ใช้ตัวโน้ตเพลงการพุ่งไป
楽しんでいこう。今日は
เอาละ <laughs> โอ้ เห็นท่าโจมตีแล้วคุณจะเป็นลม <laughs> มุ้งมิ้งมากพอแค่เท่านี้แหละ
みんな。どんな夢でも。
เอาเลยอุตา ถ้า มุ้งมิ้งจังเลย
私のもの。俺も負けてられないぞ。
ท่ามันก็มีเท่านี้อ่ะแต่ท่าโจมตีหลากหลาย แบบรูปแบบอ่ะ ท่าโจมตีกลางอากาศก็เป็นตัวโน้ต สีเหลืองตัวใหญ่นะครับ
もう止まれない。
ลองอันนี้อะไรเก็บไม่ได้
みんな聞いて。
อ๋อ น่าจะเปลี่ยน ให้
もう止まれない。
อาวุธเหลือตัวละครศัตรูเป็นอะไรเป็นพวกตุ๊กตาพวกขนมมั้ง นับเวลาตอนที่ศัตรูมันหมดท่าแล้ว ถ้าจบแล้ว ก็เฟลอ๋อไม่เป็นไร โอเคจบแค่เท่านี้นะครับ สำหรับตัวแรก เดี๋ยวผมขออัพแล้วก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอตัดก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลองอัพดู โอเคเรามาอยู่กันในอีกหน้าหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาลองอัพตัวละครกันเลย นะครับ อันนี้มันอัพไปแล้วนี่หว่าต้องไปอีกอันหนึ่งดิใช่ไหม อันที่สามแผนที่ที่สามเหรอ อ๋อใช่มันมีแผนที่ที่สามเพิ่มเข้ามานี่หว่า มันล็อกอยู่ใช่ไหม น่าจะใช่นะตอนแรกอะ เดี๋ยวลอง อัพแผนที่แล้วกันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าไอ้พวกไอ้การอัพตัวละครนะมันจะอยู่แผนที่นะครับ ของแผนที่ เดี๋ยวผมตัดไปตอนอัพเสร็จแล้วกัน ไป โอเคผมก็ได้อัพไอแผนที่การเดินทะเลมาที่เรียบร้อยแล้ว ก็อัพหมดเกลี้ยงเลยเหลือแต่แผนที่ ทะเลวิญญาณนะครับ เหลือแค่นั้น ผมไม่ได้ใส่อะไรเสริมเลย เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนแล้วกัน ท่าใหม่เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวดูท่าใหม่เลยดิ เอาจริงดิ เฮ้ย อ๋อ นี่ท่า อ๋อ นี่ท่าใหม่มั้ง สร้างความสุขสนาน สร้างความสุขสนานให้เต็มที่ อันนี้ เอาไว้แล้วกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นไอ้นี่แล้วกัน การทำเป็นบทเพลง การทำให้เป็นบทเพลง โอเค มา ทักษะ เอาอะไร โจมตี เอาสักกี่ทักษะดีวะ เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะครับ ทักษะ ผมก็คงจะไปเล่นนอกรอบนะครับ <laughs> ใส่ทักษะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย ผมจะใช้เมาส์กับแป้นพิมพ์ในการเล่นนะครับ
勝ち目のねえ戦いにまたゾロゾロと。
นี่ครับ ดูใกล้ๆหน่อย
上等だ。
นี่อุตะนะครับ
叩き切る。
ตัวแรกของเรา ในการทำคลิปในวันนี้ในปี 2024 นะครับ แต่เรามาดูกันซิว่า ท่านี้จะเป็นยังไง ในการกดค้าง เป็นการปล่อยตัวโน้ตตัวใหญ่ขึ้น ถ้าชาร์จอย่างเต็มที่ ไหนลองดูกับมึงดิ
ここが欲しけりゃ俺を倒してみろ。
ล็อกเป้ากัน กูจะได้เล็งมึงง่ายๆ No Flamingo
あんたたちの
แต่มันเล่นง่ายดีวะ ยิ่งเราชาร์จนาน ยิ่งเราชาร์จนาน การโจมตีของตัวโน้ตก็ยิ่งแรงขึ้น นี่มันใหญ่ขึ้นปุ๊บ
俺を怒らせた。
もう止まれない。楽しそうなのいっぱい作っちゃう。
นี่ท่าใหม่
おっと。
ปล่อยดอกไม้เลย อุ้ย
余裕。
มันชิปวิ่ง เอ้ย ไม่ใช่ control วิ่ง กระโดด กระโดดไม่ทัน
もう
เอ้ยกดชิป กดชิปนี่หว่า ลืม
どんな夢でも
นะท่าเดิม ตาย
お前にやられると
วิ่งครับ ไป
思ってもみなかった。
思い知った？新時代にあんたたちは必要ない。
やけに楽しそうじゃのう。
เดี๋ยวเราดูศัตรูตัวต่อไปนี่มันจะมาตรงไหน
押さえとこうかな。聞いて。楽しんでいこう。もう止まれない。もっと。
เฮ้ย เฮ้ยเท่ดีว่ะ ชีปัดนิ้วแล้วก็ศัตรูก็ไอ้นี่ปัดลงข้างล่างโดยเดรกว่ะ มึงกล้ามาเดรก
いっぱい作っちゃう。
เอาแล้วนี่ไปกิน พอเท่านี้แหละอ้าวไม่ใช่ นะ ท่าใหญ่กันหน่อยดิมันแปลงร่างกันหน่อยดิ
俺たちが一体何人一家だか
โอ้โหแม่งยังเหมือนเลย กูมองไม่เห็น เฮ้ยเดรกใจเย็นตัวมึงใหญ่ กูมองไม่เห็น
みんな聞いて。
ดูท่าโจมตีดิ
幸せにするの。
おいおい、可愛い部下たちに何しやがる。こいつらとは死ぬ時は一緒と決めてんだよ。
ท่าพุ่งอะ ท่าพุ่งกด F ดีกว่า
生かした野郎だな。
กด E
男同士の決闘。
เบบ มาเบบ ปึ๊บ หมุนหมุนหมุน ไอ้เหี้ยเหมือนกัน เหมือนกันใน trailer เป๊ะเลยเหี้ย
海賊やめる気になった。
อะไรล่ะ
楽しもうよ。
คืนล่างก่อนก็ได้วะ คืนล่างก่อน
まだ死にたくねえだろ。
สงสัยกูเก่งเกิน
楽しそうなのいっぱい作っちゃう。
มาสนุกให้ สนุกสนานให้เต็มที่ เออ ใช่ ต้องพูดอย่างนี้ดิ กด E มาจิมเบ พอเท่านี้ละจิมเบ
楽しんでいこう。
ไม่ล็อกเป้าวะ เออ แปลงร่างเลย มาแล้ว <laughs> อย่างว่ามันเกี่ยวกับเสียงเพลง มันเกี่ยวกับความฝันน่ะ ผลปีศาจของอุตะ จบแล้วจิมเบ้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยถ้าระเบิดมันดูโหดจังวะ พุ่งเลย
これで
มาแล้วมือใครเนี่ย
フィーと一緒に海賊
โนโคบี้ โคบี้มึงมาผิดที่แล้วโคบี้ ปัดเลย เอากดผิด <laughs> ไม่เป็นไร โคบี้แล้วไงโคบี้แล้วไงไปดีกว่า พอใจแล้วไปแล้ว
余裕余裕百姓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 
วิ่งธรรมดาดีกว่า จัดการในนี่ก่อนเลย
もう止まれない。どんな夢でも
こんなところで。
あなたに
เฮ้ยไอตัวมีดาว
があろうと
อุ้ยโอ้โห
止められないから。
มึง
楽しそうなのいっぱい作っちゃう。
สนุกสุดยอดเลยใช่ไหมอุตะ <laughs> โอ้ยกูต้องมาขึ้นไปข้างบนก่อน กูมาแล้ว พอเท่านี้แล้วมึงอ่ะ
このステージは私のもの。
เฮ้ย มันเปลี่ยนร่างปะวะรู้สึกมันดูแปลกๆ
まだ死にたくねえだろ。
งั้นกูก็แปลงร่างเลย อุ้ยเก๋าเออ เราไปแล้วไป จัดการให้มันจบๆครับ บิน เฮ้ยทำไมมันบินเร็วจังเลย ไหนวะ
助かったよ。別人格白馬になると
歌で
無差別に切りかかってしまうんだ。
เอาเลยให้หมดนี่แหละ
よし、手を組もう。
もうおしまい。
หมุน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 
もっともっと楽しんじゃおう。
หมุนอีกรอบมึงไม่เป็นไรไป แตกสักที ก่อน ก่อนพลังจะหมดต้องรีบจัดการ ไปจัดการสีเหลืองแล้วกันอ๋อโอ้พลังหมดพอดี ไอ้พลังก็อยู่นานเหมือนกันนะเพราะอัพเต็มแล้ว ตัวละครเก่าๆผมก็ตัวละครจากไอ เกาะนี้ก็ลืมเกือบหมดละจำชื่อไม่ค่อยได้ของภาคเลสโรซ่ายังจำไม่ค่อยได้เลยไอตัวเมื่อกี้เนี่ย ยังจำไม่ได้เลยซ้ำไปของไอภาคเกาะโฮเค้กเนี่ย ไม่มีเวลาอ่านชื่อเว้ย ไปแล้ว วิ่งดีกว่าวิ่ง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 ไวกว่า พุ่งมันต้องรอชาร์จ
私が相手になるわ。
ใหญ่ขึ้นลงมา
そういうのは意味ないんだって。もう止まれない。
本気で行くわ。
ไหนวะ มันหันมุมกล้องไม่ได้
ここに陣をこさえようじゃないの。
นี่ไง
楽しそうなのいっぱい作っちゃう。
見とれたか？
もう新時代はすぐそこだよ。
โอ้ยบินเป็นแมลงเลย พอเท่านี้แล้วมึงอ่ะ
行かないように。
どんな
เอ้ยไม่ทันอ่ะ เอ้ยรวม ตัวระเบิดเลย ผมว่าร่างปกติของอุตาดูดีกว่า ร่างที่แปลงแล้วอ่ะ วิน มีอาชีพเมนต์ใหม่ด้วย
楽しい
ที่ไปเนี่ย ไม่น่าใช่มั้ง คาวาลิน ดิส ใช่ไหมชอช้างอะ คาวาดิสใช่ไหม อ่านถูกว่าอ่านไม่ถูกก็ช่างแม่งแล้วกันกูจะ กูลืมไปแล้วเว้ย ไอ้นักดาบ มึงมันไม่มึงเป็นแค่ตัวละครประกอบจากภาคเรโรซา โอเคนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับตัวละครอุตะนะครับอุตะก็อย่างที่เห็นนะตัวละครอุตะมันก็มีแค่นี้แหละไหนลองดูที่ชุดเนี่ยครับ ชุดตอนที่แปลงร่าง เป็นอย่างนี้เลย ผมว่าร่างเนี้ยดูสวยสุดละ เป็นโมเดลร่างเริ่มต้นดูดีสุดเลย พอแปลงร่างแล้วผมรู้สึกขัดๆอย่างก็ไม่รู้อะ แต่เหมือนภาคเรน The Movie สีผม ด้านขวานี่ด้านซ้ายมือผมนี่ มันดูสดกว่าไหมใน The Movie ใครที่ดู Movie Film Red ก็ บอกผมด้วยนะครับว่าตัวละครเนี่ยสีผมมันดูสดหรือเปล่า ในภาค The Movie นะครับ ผมก็ลืมไปแล้ว โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้คนอื่นดูต่อกันนะครับ ชอบมากๆก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ก็ มันก็ต้องทำป่าวะ ถ้าอยากติดตามอยู่ไปกดติดตามแล้วกดกระดิ่ง กูพูดอะไรของกูเนี่ยกูชอบคอยจะเบลออยู่เรื่อยโอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมไปละ